อันนี้ก็ผักกาดคั้นส้มเนาะผักกาดใบใหญ่ๆ ผักเสริมนี่สิติดง่ายเนาะเพราะว่า มันเป็นผักที่ปลูกสบาย โดยกับสบายดีสบายดีสวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้องเบิดสุขุสุขคนเด้อโดยมาพบพ่อกับน้องราตรีเด้อพี่น้องพบพ่อตอนนี้ก็อยู่เฮือนพี่น้องตอนสวยหน่อยนึงพี่น้องเนาะโดยมาฮดพักพี่น้องเพราะว่าหลังจากที่ว่าฝนตกเนาะพี่น้องว่านี่ก็บ่ได้ฮด บัดนี้ก็เช้าฝนตกแล้วก็ฮ้อนแห้งเลยพี่น้องทั้งแดดทั้งฮ้อนเนาะมาฮดพักอยู่เฮือนนี่แหละพี่น้อง เพราะว่าอัน มีผักเสริมพี่น้องอันปลูกใหม่ใส่ขู่เนาะ เอามาแต่เฮือนเอื้อแหลมพู้นแหละเพราะว่าเฮือนเพิ่นนะเพิ่นปลูกไว้ใส่อันนั้นเนาะแล้วก็แบ่งปันนะเพิ่นมาปลูกพี่น้องใส่ขู่บัดนี้ก็ไอ้พามีเพิ่นปลูก อ่ามือฝนตกหั่นแหละพี่น้องเนาะพอดีเพิ่นเป็นคนเน็บใส่ขู่ แล้วก็สิมาฮดพี่น้องวันนี้ก็อ้อแดดแดดพี่น้องขนาดตอนนี้ยังเช้าๆเลยพี่น้องนี่ยังแดดออกแล้วเนาะโดยมาฮดพักอยู่เฮือนพี่น้องเลยเนาะ ฝนตกแห้งแห้งพี่น้องมื้อนั้นก็ไฟดับแล้วก็ลม แบบเฮ็ดให้แต่ละหลังเฮือนน่ะเสียหายหลายได้อพี่น้องแบบหลังคาปลิวหั้นนะพี่น้องเนาะ <laughs> ญาติพี่น้องใครแต่ว่ามีต้นไม้อีหยังอยู่แถวเฮือนนี่หั้นนะมันบังเนาะมันก็เลยแบบ ภายในมันก็ผ่านไปเลย ช่วงนี้ก็พายุหั้นแหละพี่น้องมันก็ใกล้สิเข้าหน้าฝนแล้วเนาะพี่น้องเดือนหกนี่ก็แม่นแล้วนี่ โดยเดี๋ยวจังใดก็มาฮดผักพี่น้องมื้อนี้กันเนาะยังบ่ทันได้ไปไสเด้อพี่น้องฮดผักอยู่เฮือนเนาะโดยไปเบิ่งนำกันพี่น้องผักก็งามเนาะผักบัวก็สูงสูงพี่น้องโดย บรรยากาศตอนสวยพี่น้องอยู่เฮือนพุ ท้องฟ้าก็คือฝนสิตกนั่นแหละพี่น้อง อันนี้ก็เป็นผักกาดเนาะพี่น้องเนาะผักกาดที่ว่าหวานนั่นแหละ อ่ามันเน็บใส่บ่หรือว่าเออมันเน็บใส่พี่น้องเอ้ยเด้ เฮาอันเฮ็ดหม้องปลูกแบบนี้เนาะแล้วก็ทางนั้นอีก มักบวบก็มีแต่ซองคุมหั่นแหละพี่น้องโห <laughs> พอดีอันนั้นเนาะมันขึ้นในหัวแบบนั้นนะขึ้นมากะผักบัว ผักบัวในกระถางนี่งามงามเนาะพี่น้องเขียวพุ อันนี้นะแนวอัดผักนะพี่น้องมีสังกะสีมีไม้อิหยังคักแหน่เต็งเนาะ มันหาอัดถ้าเฮาบ่อัดนะ ผักเสริมมันสิติดไวพี่น้องปลูกสิขุเพราะว่าเวลาเฮามีแนวใส่เฮาก็เด็ด ผักอันนี้ก็พี่น้องบ่ได้มีแนวใส่เนาะ <coughs> อยากเหลืองๆหน่อยหนึ่งพี่น้องเอ้ยเพราะว่าเฮาเอาเด็ดกินแล้วก็ ฝนตกห้าม มาแล้วไปเหยียบมันเท่านั้นเบิดเลย มะเขือก็ เด็ดกินอยู่พี่น้องเอ้ยแก่เบิดเลย มะเขือมะเผ็ดเนาะเบื้องนี้นะผักบัว เดี๋ยวสิมาฮดก่อนพี่น้องบัดนี้ มาฮดผักตัวนี้ก่อนเนาะ ฮดเบื้องนี้ก่อน ต้นมะเขือจะสูงสูง ตักมาทางหลังน้ำกับพี่น้อง ไปหิวมาฮดเนาะ ยามเว้นก็แดดแดดพี่น้องไปไสก็ยากเนาะ บ่มีห่มไม้แห้งบ่มีหม้องอยู่เลย ผักก็เหี่ยว เดี๋ยวฝนตกแล้วก็ฝนเซาแล้วมันแดดนะ มะเขือก็เด็ดไปกินพี่น้องแจ่ว ปิ้ง ปิ้งแล้วก็เนียนเนาะมะเขือนะแซ่บ มันสิหอมแต่เราต้มแล้วมันบ่มีกลิ่นหอม ปิ้งแล้วก็เนียนใส่ปลาก็ได้ อันนี้ก็ผักกาดคั้นส้มเนาะผักกาดใบใหญ่ๆ หดมะเขืออันนี้ก่อนนะ หดมะเขือมะเผ็ดพี่น้องเบื้องนี้กะ มะเผ็ดมะเขือฮะก็ขึ้นเนาะมะเผ็ดนี่ยังบ่ทันเป็น จักยามใด <laughs> มะเผ็ดน่ะนานขึ้นอยู่แล้วพี่น้องมะเขือผัดหมากไวๆเนาะจนได้กินเลย ไปเอามาหดเบื้องนี้บัดนี้ มาหดผักบัวก่อนพี่น้องบัดนี้ ผักบัว ผักผักซี เฮาหดแล้วแล้วก็อัดไว้เพราะว่า บ่อัดแล้วมันเหี่ยวมันถูกแดดนะพี่น้องเฮาหดอยู่แต่ว่ามันเหี่ยว เฮาก็ปลูกใหม่แน่เพราะว่ามันยังบ่ทันติดเนาะ ติดบ่คักหั้นนะ ให้มันชุ่มน้ำหลายๆผักเสริมนี่สิติดง่ายเนาะเพราะว่า มันเป็นผักที่ปลูกสบาย เฮาเอามาปักไว้มันก็เป็นนะ ผักอันอื่นนะ เกิดยากหน่อยหนึ่ง ยังแค่ผักบัวพี่น้องบัดนี้ ผักเบื้องนี่ก็หดแล้ว ยังผักบัวกับผักอันนั้นอีกเบื้องนั้น ผักกาดเนาะผักบัวยังบ่ทันหด อันนี้ก็เป็นผักกาดใหญ่พี่น้องผักกาดเพิ่นคั้นส้มหั้นนะ จักเพิ่นเอิ้นผักกาดอีหยัง น้องราตรีก็บ่ได้ฮู้ชื่อพี่น้องเอ้ยเด้ งามงามเนาะต้นใหญ่คล้ายๆคือผักสลัดแต่ว่าบ่แม่น เฮาผักสลัดเฮาบ่ได้ปลูกพี่น้องเด้ปลูกแต่ผักประเภทแบบนี้แหละเนาะ ผักสลัดนะต้องรดน้ำหลายๆพี่น้องถ้าปลูกนะมันจังบ่ขมเนาะ อ่าถ้าเฮาแบบน้ำบ่เพียงพอมันก็ บ่แซ่บขมเพิ่นว่า แต่ว่าบ่เคยปลูกเนาะ ผักเสริมพี่น้องเอ้ยผักซี บรรยากาศมื้อนี้ก็ แดดอยู่พี่น้องแต่ว่าร่มๆเนาะ อ่า เดี๋ยวสิไปเอาน้ำมาหดเบื้องนี้อีกก่อนบัดนี้ ผักบัวพี่น้องยังบ่ทันหดนะ ผักบัวผักกาดหั่นแหละเนาะ หดอีหยังแล้วแล้วก็สิอัดไว้คือเก่าหั่นแหละ ไปหดผักบัวผักกาดพี่น้องบัดนี้ หดแล้วแล้วก็สิอัดไว้เนาะ มันสุ่มพี่น้องผักอันนี้เพราะมันอยู่ในขู่ มันอยู่ในกระนะเขาตัดแบบนี้เลยเอาดินใส่นะมันสุ่มตลอดเวลา มันจะสิบ่แห้งไวแน่ มาอัดไว้ก่อน อย่ามันเหี่ยว ที่หาพี่น้อง หมดแล้วอัดไว้ หดตัวนี้แล้วแล้วก็อัดไว้พี่น้องสิหาดเนาะ มันถึงแดดนะ หดผักบัว ยังอีกผักกาดเนาะบัดนี้กะ ผักกาดยังบ่ทันแล้วพี่น้อง เด้ ผักกาดน้านี่ก็หดแล้ว ผักกาดกับผักบัวเนาะพี่น้องเอ้ยปลูกรวมกัน เบื้องนั้นก็มักมีผักบวบสองคุ้มน่ะ ยังบ่ทันขึ้นซ้ำยังบ่ทันใหญ่ ผักกาด ยังหนังเดียว พอดีหดแล้วพี่น้องบ้านนี้เนาะ ผักกาด ผักบัวผักบัวนี่ก็งามงามเนาะพี่น้องใส่พุน ใส่พุนขี้งัว เขียวแห้ง <laughs> มีแต่สองคุ้มเลยแหละ แบบมันขึ้นมันก็ลายพี่น้องเอ้ยมีผักกาดกับผักบัวอยู่นำกัน ผักบัวตัวนี้ก็งามงามผักบัวแบงเนาะ มันขึ้นสูงเลยพี่น้องแห้งงามไปเลยเลย หดผักอยู่เฮือนพี่น้องว้าแดดเลยถ้าแดดก็หนีนี่แห้ง หดบ่ได้พี่น้องยานผักหาด อันนี้ยังเศร้าอยู่กับแดดเนาะ ทางฝั่งไทยเป็นจังไดเด้พี่น้องฝนตกอยู่บ่เนาะหรือว่าจังได บางบ่อนก็ตกพี่น้องไอ้พายุเข้าเพิ่นว่า ทางฝั่งลาวนี่หาก็เห็นฝนเถื่อเดียวพี่น้อง <laughs> ตกแห้งแห้งเนาะทั้งฝนทั้งลม ย่านพี่น้องไอ้ลมก็ได้ บรรยากาศ แดดพี่น้องหน้าแล้งแล้วเนาะเป็นจังได ช่วงหน้าแล้งนี่ทานก็ขายบ่ดีพี่น้องผู้วงไปขายวานกับแม่เพิ่นก็ได้เป้าละสามสิบปลายพันหนึ่งเนาะแต่เก่าสอบละสี่สิบพี่น้อง มันก็จะขายยากแน่แหละซุมื้อนี้ พาพ่อแม่พี่น้องมาเบิ่งผักพี่น้องเนาะปลูกไว้เอ้ย มื้อฝนตกนะพี่น้องไผ่โซลาร์เซลล์เนี่ยเนาะพี่น้องเอ้ยก้นลง จนหักพี่น้องเนาะเฮ็ดจังได๋โห ก็เลยว่าสิหาไม้ใหม่อันที่ว่าใหญ่ๆหั้นนะให้มันหมั่นกว่านี้ มาใส่ไม้บัดนี้ก็ มันตากไฟยามเย็นกันเนาะตากแดดหั้นนะ ลมต้นไม้อิหยังหักพี่น้องแต่ละบ่อนก็ อยู่เฮือนพี่น้องยังบ่ทันได้ออกไปทางใดเนาะ มาหดผักอิหยังอยู่เฮือนนี่แหละ ปัดทุกมื้ออยู่กับล่นพี่น้องใบไผ่กะโหสิเบิดเลยแล้วนี่ โอ้มันปลิวออกมาแต่สังกะสีเนาะอยู่ทางเทิง โดยเอาพี่น้องไอ้คลิปนี้น้องราตรีก็สิขอจบคลิปเด้อพี่น้องถ้าพบพ้อคลิปหน้าเนาะโดยมื้อนี้ก็อยู่เฮือนเด้อพี่น้องยังบ่ทันออกไปทางนอกเลยว่านนี้ไปสอนกุ้งพี่น้องอยู่หนองเตาถ่านให้แม่เฒ่าค่ำเพิ่นเนาะเป็นว่าเพิ่นอยากกินพี่น้องเอ้ยเพิ่นก็ตำกิน ตอนแรงๆหั้นนะพอดีลงน้ำพอเย็นๆโดยเอาพี่น้องคลิปนี้ลาไปก่อนเด้อเนาะจากคลิปนี้ไปแล้วพี่น้องขอกล่าวคำว่าสบายดีสบายดี